โอ้ โหตั้งกล้องตั้ง
และน้องฟิล์ม
รับป่าโจ๊ก
ไป คืนนี้ไม่ได้กินเค้กอยากกลับพุทธเลย
ก็ขอให้ป่าโจ๊กได้
แล้วของนั้น129 บาท
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
หาเมียได้ไวๆนะครับ
โอเควันนี้ก็เป็นวันดีของโจ๊กนะแต่วันนี้ จริงๆมันก็เป็นวันดีด้วยนะ น่าจะไม้พิรมพรสักเพลงนะวันนี้วัน
ขอบคุณเปเล่โต๊ะ10
Thank you.
ไป มามามา
ไปก่อนเดี๋ยวไม่
ให้เรือเก็บกันเลย
เอาน้ำร้านยก ดึงกันเลยยก
เอาน้ำซาดมาหน่อยมาทำบ้านบ้างมา
อ่ะนะพักผ่อนนะพรุ่งนี้ 7:15 เราสตาร์ท 7:30 นะไอ้ 7 โมงเราพร้อม